น้ำมันเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเราจะทำการผัดให้น้ำตาลปี๊บเปลี่ยนสีก่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟอ่อนนะครับ ปกติเนี่ยเขาจะเอาสามเกลอมาผัดก่อนนะครับ แต่ผมเลือกใช้ ห่อในผ้าขาวบางแทน เราจะไม่ตำรวมกันนะครับ เพราะว่า เด็กๆเขาไม่ค่อยชอบทานนะครับ โอเค น้ำตาลเริ่มเปลี่ยนสี ผมจะตามด้วยขาหมูนะครับ วันนี้จะทำเป็นแบบ ขาหมูหั่นชิ้นเนาะ ในช่วงที่เราใส่ขาหมูลงไปเนี่ย น้ำตาลก็จะจับตัวเป็นก้อนไม่ต้องไปตกใจนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ พอ ขาหมูสัมผัสกับความร้อน น้ำตาลก็จะละลายเรื่อยๆนะครับ ที่ผมไม่ทำให้น้ำตาลเปลี่ยนเป็นสีเข้มเนี่ย เพราะว่า เด็กๆเขาไม่ชอบมีกลิ่นไหม้นะครับ พอน้ำขาหมูเริ่มออกมาแล้ว น้ำตาลละลายแล้ว เราก็ค่อยๆเร่งไฟขึ้นอย่าให้แรงมากนะครับ สังเกตดูให้หนังหมูเนี่ยตึงขึ้นมา ถึงจะเติมน้ำนะครับ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะครับ เพราะขาหมูเนี่ยเราจะใช้เวลาตุ๋นนานมาก ในห่อนี้จะมีกระเทียมรากผักชีกับพริกไทยนะครับ เติมน้ำท่วมขาหมูแล้วก็ตามด้วยขิงนะครับ ขิงเนี่ยเราจะใส่ สัก สองสามแว่นก็พอ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ให้เราใส่ห่อ ที่มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปนะครับ กดให้จมน้ำ หลังจากนั้นเราจะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะครับ อันนี้สีสันแล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ ผมจะไม่เอาแบบดำมากเนาะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ให้เราปรุงคร่าวๆก่อน เดี๋ยวพอขาหมูนิ่มดีแล้ว แล้วก็ ค่อยปรุงรสชาติเพิ่มนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น น้ำข้าวหมากนะครับ ซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแต่น้ำ ให้ตักปากถุงนิดเดียวนะครับ เราก็บีบเอาแต่น้ำ ถุงนึงเนี่ยใส่หมดไปเลยนะ หลังจากนี้ พอน้ำเดือดมีฟองเราก็คอยช้อนฟองดำๆออกนะครับ ให้เราทำการช้อนฟองออกนะครับ เมนูนี้ก็มีชื่อว่าขาหมูต้มเค็ม ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ พอช้อนฟองออกแล้วเราก็ ทำการตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะครับ ตุ๋นไปจนกว่าขาหมูเราจะเปื่อย เดี๋ยวเรามาชมกัน ตอนใกล้จะเสร็จนะครับ เปลี่ยนแผนนะครับ เดี๋ยวย้ายมาตุ๋นในหม้อ ฝาหม้อมาปิดไว้นะครับ หลังจากตุ๋นไปสักระยะหนึ่งก็ให้เราทำการนำห่อผ้าที่ห่อรากผักชีกระเทียมพริกไทยออกนะครับ แล้วก็ขิงด้วยให้เราคีบออกเลย อันนี้สำหรับที่จะให้เด็กๆทานด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนโตทานเองเนี่ยไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูขาหมูต้มเค็มฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรอง อร่อยถูกใจแน่นอนนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ